สวัสดีค่ะเพื่อนๆในช่องของ Puli Shop วันนี้ครูปุลี่จะมาสอนการเอาลิ้งค์จาก Shopee มาวางใน Facebook เพื่อขายผลิตภัณฑ์ พอเรากดเข้าไปในลิงก์ ก็จะรันไปที่หน้า Shopee ของเราที่เราลงขายสินค้าไว้ วิธีทำเราไปดูกันเลย ให้เราไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็เลือกตรงโพสต์ ตรงที่เราจะโพสต์เป็นปกติเลย แล้วก็เลือกรูป เลือกรูปจากอัลบั้มของเรา ให้ตรงกับลิงก์ที่เราจะวางขายสินค้าที่เราก๊อปมาจากจาก Shopee เป็นลิงก์ที่เราก๊อปมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นขนม ขนมช็อกโกแลตเป็นพิสตาชิโอ ถั่วพิสตาชิโอนะคะ เลือกรูปได้แล้วเราก็ วางลิงก์ลงไปที่เราก๊อปมาก่อนหน้านี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็กดโพสต์เป็นปกติเลย พอเรากดโพสต์เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปภาพพร้อมลิงก์ ในร้าน Shopee ของเรานะคะที่เราก๊อปมาวาง เราลองกดตรงลิงก์ที่เราเอามาวางลองกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วนะคะ ระบบก็จะรันไปที่ Shopee นะคะ แล้วก็จะรันไปผลิตภัณฑ์ที่เราลงขายไว้เมื่อกี้ เป็นขนมช็อกโกแลตสอดไส้ถั่วพิสตาชิโอ ระบบก็จะรันไปที่ร้านค้าของเรา เสร็จแล้วนี่เอง นี่ไง ขนมช็อกโกแลตเคลือบถั่วพิสตาชิโอของเราก็ทำเรียบร้อยแล้ว